อืมอ่าทักทายทักทาย ดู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 อืมผ่อนคลายผ่อนคลาย อ้อนละอ้อนละพี่ทองอ้อนละ ส่งพี่ทองให้ปิงปองดูสิ อือหือ อืมอืมอืม เดี๋ยวก็ดึงเล็บไม่ออกเล็บจะเกี่ยวอันเนี้ย ลวดเนี่ยเข้าใจไหมทองอืมอืม อืม อ้อนเหรออ้อนเหรอ อ้อนเหรอโอ้โห ตัวใหญ่แล้วนะเนี่ยใหญ่เป็นเสือเลย อืม ใหญ่เป็นเสือเลย อ้อนใหญ่แล้วอ้อนใหญ่แล้วอ้ายไม่ค่อยได้มาอยู่ใกล้ๆชอบไปนอนอยู่ตรงหน้าประตูนะ ชอบร้องทักอยู่ตรงหน้าประตูนะ ใช่ไหม อืมอืม คุณแม่คุณแม่สามสี ลูกชายคนโตเนี่ยเนี่ยลูกชายคนโตเนี่ย ดูนอน